วัคซีนไม่ใช่ยาที่ใช้เพื่อรักษาโรค แต่คิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันบรรเทาความป่วยไข้ ด้วยการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรค โดยใช้หลักการง่ายๆ คือต้องการป้องกันโรคอะไร ก็ทำให้ร่างกายรู้จักเชื้อก่อโรคนั้น โดยไม่ต้องฉีดเชื้อตัวจริงเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเรียนรู้ต่อสู้และจดจำ เมื่อฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มแรก วัคซีนซึ่งถือเป็นสิ่งแปลกปลอม หรือที่เรียกว่าแอนติเจน จะเข้าสู่ร่างกาย ผ่านกล้ามเนื้อเข้าสู่กระแสเลือด ไปกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายสร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันโรค ขึ้นมาต่อสู้กับไวรัสและจดจำไว้ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 สัปดาห์ เมื่อฉีดวัคซีนซ้ำเข็มที่ 2 เม็ดเลือดขาวก็จะสร้างภูมิขึ้นมาอีก มากขึ้นและเร็วขึ้น เพื่อต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด-19 ตัวจริงต่อไป
โดยทั่วๆไปก็จะมีข้อทฤษฎีบอกได้อยู่ เช่นถ้าเกิดคนที่มีร่างกายแข็งแรงดี ก็จะมีปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันตอบสนองได้ดีกับวัคซีน ดีกว่า เมื่อเทียบกับคนที่อาจจะมีโรคเรื้อรังอยู่เก่า หรือแม้ทั้งคนที่กินยากดภูมิคุ้มกันอยู่เดิม หรือคนที่มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันอยู่เดิม อันนี้พวกนี้ก็ เหมือนแต่ละคนปัจจัยบุคคลเนี่ย กำหนดยากนิดหน่อย แต่วัคซีนเมื่อออกแบบมาแล้วเนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อให้ใช้ได้กับคนในวงกว้างโดยเป็นส่วนใหญ่ ก็อาจจะมีบ้างในบางคนที่อาจจะ ฉีดวัคซีนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ผลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปัจจัยส่วนบุคคล